ครับ FC ครับแม็กลายนี้ครับเป็นลายยอดนิยมของร้านจันทร์เซอร์วิสที่ลูกค้าชอบมาใส่อันดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นขอบ 18 Isuzu All New นะครับอันนี้ก็กำลังจะใส่นะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือส่วนใหญ่ FC เขาจะเอาตัวหนังสือออกข้างนอกนะครับ ปั๊บ เฮ้ยอะไรวะเสร็จแล้ว ดูยังไม่ถึงนาทีเลย มันง่ายกว่าใส่ยางมอเตอร์ไซค์ช่างแม็กล้อตัวเนี้ยเราเอามาประมาณ15ชุดตอนนี้มันเหลือแค่10ชุดทำไงนะ
เบี้ยวใหม่ทำใหม่เอามาใหม่ไม่ยาก
ตอนนี้เหลือ10ชุดเองนะ
ใช่ นี่ก็คืออันนี้เดี๋ยว
อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะ
ไลฟ์สดอยู่จะลงยูทูบด้วย
FC บอกว่าอยากได้ อะไรนะดำหน้าเงาเราก็มี
ดำหน้าเงามีเดี๋ยวจัดให้ ในช่วงนี้ที่ FC ดูอ่ะอาจารย์มาดูหน่อย
ครับ
คือคนนี้เขาเป็น ช่างระดับฝีมือ
อันนี้ช่างอินเตอร์เนี่ย
ช่างอินเตอร์แล้วเขาจะเอายางเข้าแม็กเอาแม็กเข้ายางได้
โอ้ยมันเข้ายากเนี่ย
เขายากแต่เขาทำได้ อ้าวดูดิพี่น้อง
อันนี้นะ FC ช่างแม็กลูกค้าบอกว่า ซื้อ เอากลับไป ใส่รถ
ที่บ้าน
ที่บ้าน นะครับ
เราก็ประกอบให้
อันนี้คือราคาขายแบบยังไม่ turn เลยนะ
ครับยังไม่เกินครับ
ไม่ถึง 20,000
ไม่ถึง 20,000 นะ
ไม่ถึง 20,000
เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทก็ไม่ถึง 20,000 ราคาหมื่นกว่าบาทแบบไม่ต้องมา
จะหมื่น
ดูคันนี้มาดูคันนี้
คือถ้าไม่ถึง 20,000 ยังไงมันก็หมื่นกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วก็ส่วนล้อเก่าถ้าใครจะมา turn นะสมมติอยากเอาล้อคันนี้มา turn ราคาก็ลดอีกไปดูคันนี้ไปดูคันนี้
ตัวไหนอีกล่ะ
อันนี้ใส่คันนู้นมาดูคันนี้มาดูคันนี้นี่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 ก็มอนเตอร์ใช่ไหม นี่คัน18ไหนแล้วก็ดูคันนี้คันนี้โอ้โห
มอนสเตอร์ไรเดอร์
เห็นไหมครับ บอกเลยว่า
ทำไมแม็กแดงมันมาแรงจังเลยล่ะ
ถ้าขอบยางสีขาวนี่โอ้โหนี่นี่นี่อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ FC ครับเมื่อกี้
อันนี้ก็มอนสเตอร์ไรเดอร์ทำไม แม็กสีแดงมาแรงจังเลยช่างจัน
มาแรงสิเพราะว่าไอเดียของช่างแม็ก นะครับคนต้นคิด
ไม่ใช่
มีร้านเรา
นี่เป็นไอเดียของช่างจัน
ไอเดียด้วยกันใช่ไหม
ไม่ใช่ช่างแม็กช่างแม็กไอเดียจะถึงเลยเนี่ยเพราะว่ายังไม่ถึงหรอก
โอ้โหดูสิช่างแม็ก ยางก็ตัวหนังสื
นี่มอนเตอร์ไรเดอร์นะพี่น้องนะตัวนี้ช่วงนี้ขายดีเลยครับวันนี้เข้าไปกี่ชุดละ
อมันเตอร์ ทั้งแม็กทั้งยางมันไม่ถึง 20,000
ไม่ถึง 20,000
คันนี้รู้สึกว่าเพิ่มเท่าไหร่นะพี่
เพิ่มเท่าไหร่ครับ
เพิ่ม 19,000
เพิ่ม 19,000 อันนี้ที่ turn ยัง
เพราะว่ามี
อ๋อรวมไปแล้วทำไมไม่ยังแต่ยังไม่ turn หรือ turn แล้ว
เพราะพี่เขามีเพิ่มเติมอย่างอื่นด้วย
อ๋อ turn แล้ว อ๋อมีเพิ่มเติมอย่างอื่นด้วย 19,000 ก็มีแต่สวยๆนะ
ใช่ครับ ก็ รอ turn ก็เป็นแลกเป็นอย่างอื่นไป
อันนี้มีแต่ที่สวยนะพี่น้องรีบจับจองกันนะครับช่วงนี้นะครับโควิดหายไปแล้ว
ครับ ราคา 19,000
ใช่ไหม
เอาง่ายๆว่าพกตังมา20,000เหลือกลับบ้าน
ใช่ได้ของดีได้ของสวยได้ของถูกด้วย
ใช่ครับ
ดีและถูกด้วยนะครับตัวนี้นะครับ มอนสเตอร์ไรเดอร์มาแรงนะครับและก็แม็กสีแดงนี่มาสวยนะครับจัดให้นะครับพี่น้องรีบมานะครับของดี
คือ ครับ ใช่ คือตัวนี้นะแม็กตัวนี้ปกติราคาอยู่ที่12,000แล้วยางอยู่ที่
เฮ้ยแม็ก
13,000 13,000บวก 13,000 เท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่แม็กตัวนี้ไม่ถึง
ไม่ตอนนี้ไม่ถึงเนี่ยเพราะเราขายโปรไง
อ๋อเราขายโปร
จาก13,000กับ12,000 25,000แต่เราขายแค่10,000กว่าบาท
อ๋อ
ร้านอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ FC ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงล่างคันนี้นะครับ จะไปคันไหน นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่ตัวนะครับ มี FC บางคนนะครับเอาน็อตตัวนี้นะครับมาใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ น็อตตัวนี้เป็นน็อตสนามแม่เหล็ก มันเป็นแม่เหล็กนะครับน็อตตัวนี้นะครับ บางคนเอาเวลาถ่ายปุ๊บเอากองไว้คู่กันเวลาไปใส่คืนใส่ผิดที่ น็อตตัวนี้จะอยู่ข้างบนนะครับมันจะหนาอันนี้เราจะบางนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ยางหัวโช้คก็เริ่มดิ้นได้นิดหน่อยครับอันนี้ยางหัวโช้คหลังนะครับแล้วก็ดูแหนบครับคันนี้นี่รอยเสียงดังครับนี่รอยดังครับขี้สนิม เวลาวิ่งมันจะดังออดแอดหน่อยนะครับแล้วก็มีอาการแข็งกระด้างนะครับคันนี้ อยากให้นิ่มต้องใส่แหนบนิ่มนะคันนี้ แข็งอยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ส่วนโช้คก็ ถามว่ารั่วไหมโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับแต่ว่าการใช้งานมาหลายเดือนหลายปีกี่ปีครับคันนี้6 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนโช้คครับพี่น้อง ถ้าใครอยากจะให้มันนุ่มนะครับคันนี้ก็ต้อง ใส่แหนบนิ่มแล้วก็ใส่โช้คใหม่จบเลย เพราะว่าโช้คมันหลายปีแล้ว ใส่โช้คคู่หนึ่งแล้วก็แหนบนิ่มชุดหนึ่ง โอ้แค่นี้เจ้าก็ขับ สบายแล้วนะครับ แม็กก็สวยยางก็สวย รู้ไหมว่าแม็กสีแดงเนี่ยวันนี้ออกไป5 ชุดแล้วนะ ตอนแรกมีหมด15 ชุดตอนนี้เหลือแค่10 ชุด ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่ ข้ามช่วงเข้าพรรษาหรือเปล่า
ดูแคปหน้าจอไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
บ่
ครับ
ถ้าไม่แคปหน้าจอมาไม่ทันเลยนะ ไหน
เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ที่ช่างอาทิตย์ไลฟ์สด
ครับ เนี่ยครับแคปไว้ครับเนี่ยคือสองตัวนี้ที่เลือกมาไว้ครับ
นี่ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับอ่ะ FC ใครจะแคปหน้าจอแคปไว้นะครับ ว่ามันติดกล้องหน้ากล้องออกก่อนแคปไม่ทัน เอาข้างหลังก็ได้ <laughs> อ่ะ FC ครับ เดี๋ยวจะภาพนี้ก่อนครับ นี่แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับลายนี้ มีแค่10 ชุดหน้าตอนนี้นะครับมันมีแค่10 ชุดตอนแรกมันมี15 ชุด วันนี้วันเดียวครับใส่ไป5 ชุดแล้วนะครับ ก็คือ20วงนะวันนี้ใส่ไปแล้ว20วง นะครับแล้วก็ส่วนยางตัวนี้ก็ยังมีเป็น200กว่าเส้นนะครับยางตัวนี้นะครับ ยางเราก็มีประกันนะครับแม็กเราก็มีประกันนะครับ เจ้าของรถแม็กตัวนี้รับประกันรั่วนะครับรับประกันรั่วตามด10 ปีนะ ถ้าภายใน10 ปีแม็กรั่วตามดมาลูกใหม่ฟรีแต่ถ้าถึงในวันนั้นแม็กไม่มีให้เอาไปเสร็จมาแล้วเอาเงินคืน รับประกันให้ถ้ามันรั่วตามดหรือว่ามันรั่วขอบแม็กตรงนี้นะรั่วแบบ ตรงกับขอบพวกเนี้ย รั่วขอบรั่วตามดรั่วซึม นะเกี่ยวกับล้อแม็กนะ รับประกัน10 ปี รับประกัน คือของมันดีอ่ะ ยังไง10 ปีก็อยู่ได้ นะครับ แต่ว่ายางไม่ถึง10 ปีนะ เพราะว่ายางมันต้องอยู่กับดินมันต้องอยู่กับปูนมันวิ่งใช่ไหม เวลารถวิ่งยางก็ต้อง โดนน่นโดนนี่โดนอะไรบ้างแต่แม็กมันไม่โดนนะเพราะแม็กมันอยู่ในยาง ยางมันอยู่นอกแม็ก นะครับโอเค ขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับแล้วมาจากไหนเนาะจับมือหน่อยสิ
บางทีครับบางที
บางพีโอ้โห สุดยอด แล้วก็ดูหน้าร้านนะครับ FC นะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อน FC ก็ออกมาเดินเล่นมาเดินดู ช่างทำงานนะครับ
ตามอัธยาศัย